พรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับเกม Monster Hunter Wilds ที่กำลังจะมีคอนเทนต์ Endgame ใหม่เข้ามาให้เราได้เล่นกัน ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรให้เราได้เล่นกันบ้าง มีปรับแก้ไขหรือ fix ระบบอะไรยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็ต้องขอเบรกไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือในคลิปนี้เนี่ยผมขอไม่พูดถึงการปรับ balance skill อาวุธต่างๆ แล้วกันเนาะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เล่นครบจนทุกอาวุธ แล้วก็ยังไม่ได้เข้าใจอาวุธแบบ mechanic ต่างๆ อย่างถ่องแท้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม อยากจะอัปเดตเกี่ยวกับอาวุธให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะ ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ ในวันนี้ทางตัวเกม Monster Hunter Wilds นะครับ ก็ได้มีจดหมายสารจากคุณผู้กำกับยูยะโทคุดะ ซึ่งเขาได้บอกไว้ว่าจะมี Future Patch อัปเดตในอนาคตครับ แล้ว patch อัปเดตในรอบนี้เนี่ยจะอัปเดตในวันที่ สิบสาม สิงหาคม หรือก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์สองหนึ่ง นั่นเองครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เดิมทีแล้ว End Content นะครับจะมีจัดขึ้นใน Title Update สาม ช่วงสิ้นเดือนกันยายนนั่นเองครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะครับเขาได้เลื่อนมาให้เร็วขึ้นเนาะ ก็คือเลื่อนในส่วนของ quest ที่มีความยากเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มี Reward System อันใหม่ แล้วของใหม่ที่ว่านี้เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูของใหม่กันนะครับ ก็มาดูที่การอัปเดตพรุ่งนี้กันบ้างดีกว่าเนาะ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับจากทางด้าน PlayStation Xbox Series และก็ Steam หรือคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะใช้อยู่ที่สองกิกะไบต์ในการอัปเดตทั้งหมดเลยครับ แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ใช้ High Resolution Texture Pack นะครับ จะใช้อยู่ราวๆประมาณหกกิกะไบต์นั่นเองนะครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆที่ผมคิดว่าไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แค่สองกิกถึงหกกิกเนี่ยคอมเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีพื้นที่ว่างพออยู่แล้วนี่แหละครับ เอาละครับ เรามาดูที่ระบบใหม่และก็ของใหม่กันบ้างดีกว่าเนาะ ที่ เอช อาร์ หนึ่งร้อย เป็นต้นไปนะครับ จะมี monster ที่ปรากฏตัวเป็น quest เก้า ดาวแล้วครับทุกคน จากก่อนหน้านี้นะครับจะเป็น quest แค่ในส่วน แปด ดาวใช่ไหมครับ ตัวยากๆทั้งหลายที่เราได้ต่อกรกันมาเนาะ ตอนนี้นะครับเขาได้ปรับเปลี่ยนเป็น quest เก้า ดาวแล้ว แล้วเจ้า quest เก้า ดาวเนี่ยมันจะมีของเพิ่มเติมด้วยนะ ตอนนี้นะครับเลดาวแล้วก็นูยูดาที่เป็นตัว template นะจะสามารถปรากฏในส่วนของ map Arena ได้ด้วยครับ ที่ เอช อาร์ หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะทุกคน หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะ แล้วก็ในส่วนของ map นะครับอัตราการปรากฏของ monster จะเพิ่มเติมมากขึ้นครับ แล้วก็จะมีในส่วนของผมคิดว่าน่าจะเป็นมอนเก้าดาวนั่นแหละ ที่เขาหมายถึงนะที่มันจะเพิ่มขึ้นใน map นะครับ ซึ่งใน quest เก้า ดาวนี้นะครับจะมี monster ด้วยกันอยู่ เก้า ตัวนั่นเองครับทุกคน จะมีกอมังกลา มีอาร์คเวล มีเลดาว มีซูซูเนะ ลาเกียคูสริจิออส มีนูยูดา แล้วก็มีอูดดูน่า แล้วก็มีจินดาแฮทด้วยนะครับโอ้ชื่อเรียกยากเหมือนกันเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เลยครับทุกคนมีแต่ตัวยากทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็ลองไปเล่นพรุ่งนี้กันเลย และใน quest เก้า ดาวที่มาใหม่นี้นะครับเราจะได้ material ที่เป็น reward พิเศษนะครับซึ่งมันจะเป็นหินแบบนี้เลยครับทุกคน ซึ่งเจ้าหินนี้นะครับมันสามารถนำไป craft เป็น talisman หรือก็คือ charm ที่ห้อยของเรานั่นแหละ เป็น charm ที่เราเอาไว้ใช้บวก skill ต่างๆเนาะแล้วมันมี skill ที่เพิ่มเติมมากขึ้นถึง สาม skill เลยด้วยกันครับ ทุกคนลองคิดดูนะมันมีโอกาสได้ สาม skill เลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันยังสามารถยัดในส่วนของ Decoration หรือใส่ Jewel ได้เพิ่มเติมอีกด้วยครับ นั่นแปลว่าคุณจะสามารถ build skill set ในการเล่นอาวุธต่างๆ หรือในการเอาตัวรอดต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยพรุ่งนี้เราอัปเดตกันอีกทีนะ สำหรับชาว พี ซี นะครับพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการปรับลดในส่วนของการใช้ Useless ซี พี ยู ลงไปอยู่บ้างเนาะ และก็จะมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับ ดี แอล เอส เอส สี่ แล้วก็ เอฟ เอส อาร์ สี่ ที่เขาจะปรับปรุงให้ ซี พี ยู ของเราเนี่ยทำงานได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดภาระของ ซี พี ยู ลงหน่อย ประมาณนั้นครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดีขึ้นแค่ไหนเหมือนกันนะ และก็นอกจากนี้นะครับใน Title Update สอง เนี่ยจะมีในการโหลด Texture เพิ่มเติมด้วยเนาะ คิดว่าน่าจะปรับปรุงให้โหลด Texture ได้เร็วขึ้น ไม่ได้มีอาการแบบภาพหลอนเป็น Polygon อะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น ส่วนอัปเดต Title รอบที่ สาม เนี่ยเราจะเห็นการปรับปรุงพวกนี้กับ เอ็น พี ซี แล้วก็การ Create Secret มากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนทางด้านอาวุธนะครับ มันจะมีการปรับ balance ก็ตามนี้เลยทุกคน จะมีแค่ค้อน gunlance และก็ธนูที่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ นอกนั้นปรับเปลี่ยนหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีข้อมูลเกี่ยวกับการปรับแก้ไขอาวุธท่าอะไรต่างๆยังไงเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์คุยกับเพื่อนๆได้เลยนะ ส่วนตัวผมเนี่ยขอไม่เจาะลึกในเรื่องนี้แล้วกันนะครับ รู้สึกว่าใช้อาวุธไหนเขาจะปรับหรือไม่ปรับผมก็เล่นสนุกอยู่ดีครับ ยังไงก็ได้แหละผมสบายๆ แล้วอาวุธนะครับนอกจากจะมีอัปเดต balance ต่างๆ แล้วเนี่ย Dual Blade หรือดาบคู่ของเราก็ยังมีท่าใหม่เพิ่มเติมเข้ามาด้วยครับทุกคน อย่างที่เห็นเลยนะครับจะมีท่า Focus Strike อันใหม่ครับ ในที่นี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้เราเนี่ย save เวลาการใช้ Focus Strike ได้มากขึ้นเนาะถึงแม้จะเท่ไม่เท่าเดิมแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ บางจังหวะที่คุณอยากจะใช้ Focus Strike ที่แบบว่าเท่ๆเบียวๆเนี่ยก็ใช้ไปได้เลย หรือว่าบางจังหวะเนี่ยที่อยากจะเร่งรีบทำ damage สักหน่อยผมว่าท่านี้ก็ไม่เลวนะ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่ามันกดใช้ยังไงนะ ถ้าใครทราบเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆในการอัปเดตของวันพรุ่งนี้นะครับ แค่คิดถึงกอมากลาเก้าดาวเนี่ยผมก็รู้สึกขนลุกแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เราเตรียมตัวไปมันกับ quest monster เก้าดาวกันได้เลยครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ช่อง Fukdukdik ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ